ดาร์เรน เฟลเชอร์อดีตแข้งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาเผยว่าต้นสังกัดเก่าของเขาควรรีบเสริมนักเตะให้เร็วที่สุดหากหวังจะประสบความสำเร็จในปีนี้เพราะหากยิ่งปล่อยเวลาผ่านไปการต่อรองจะยิ่งลำบาก คุณลองมองไปที่ทีมอื่นๆจะเห็นว่าทีมอย่างเชลซีเริ่มต้นซื้อนักเตะได้อย่างรวดเร็วขณะที่แมนยูดูเหมือนต้องรอจนถึงนาทีสุดท้าย สำหรับผมโซชาในฐานะกุนซือควรจะได้ผู้เล่นที่ดีที่สุดตามที่เขาต้องการ แต่บางทีเขาเองก็ต้องโฟกัสกับตัวเองเป็นหลักเพราะดูเหมือนสถานการณ์ของเขาจะต้องตัดสินใจกับซีซั่นต่อซีซั่น แมนยูต้องการนักเตะเพิ่มไม่ว่าจะเป็น 3 4 หรือ 5 คนก็ควรจะต้องเสริมเพราะนั่นจะทำให้ทีมสู้กับลิเวอร์พูลได้สูสีขึ้นถ้าไม่อย่างนั้นมันก็คงยากมากที่ทีมจะจบท็อป 4 ในปีนี้ มอนซี่ผู้อำนวยการกีฬาของเซบีย่าออกมาแสดงความเห็นว่าทำไมหลายๆสโมสรในโลกฟุตบอลจึงไม่มีตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาทั้งที่เป็นตำแหน่งที่สำคัญโดยเจ้าตัวยกตัวอย่างไปที่แมนยูไนเต็ดทีมดังแห่งพรีเมียร์ลีกหลังเคยมีข่าวว่าเตรียมจะแต่งตั้งคนมาทำหน้าที่ ผู้อำนวยการกีฬาแต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครเข้ามาทำเลย แมนยูเคยมีข่าวว่าเตรียมแต่งตั้งผู้อำนวยการกีฬาของทีมมาสักระยะหนึ่งถึงขั้นมีการเปิดเผยรายชื่ออดีตนักเตะหลายคนของทีมเตรียมจะเข้ามารับตำแหน่งทั้งเอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาร์ หลุยส์ กัมโปส ลิโอ เฟอร์ดินานด์และพาทริก เวล่า ที่มีข่าวพัวพันกับทีมมาสักระยะหนึ่ง โดยตำแหน่งดังกล่าวนั้นปีศาจแดงต้องการคนที่มีความรู้เรื่องฟุตบอลที่มากเพียงพอเพื่อเข้ามาช่วยงานของเอ็ดวูดเวิร์ดรองประธานบริหารของทีมที่ไม่ค่อยชำนาญในเรื่องของการซื้อขายนักเตะเท่าที่ควร และจนถึงตอนนี้ทีมก็ยังไม่สามารถตั้งตำแหน่งดังกล่าวได้ มอนชี่ให้สัมภาษณ์ว่า ผมมองว่าหลายทีมควรจะมีตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬานะมันสำคัญมากจริงๆเพราะเขาจะได้ช่วยเหลือในด้านการประสานงานให้กับทีมเขาคนนั้นที่เข้ามารับตำแหน่งควรจะรู้เรื่องฟุตบอลมากกว่าเรื่องการเงินนี่คือตามความเห็นของผมนะ มันน่าจะช่วยแบ่งเบางานกันได้ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมหลายๆทีมถึงไม่แต่งตั้งตำแหน่งนี้เข้ามาทำงานอย่างเช่นแมนยูไนเต็ดทั้งที่พวกเขาเคยมีข่าวว่าจะแต่งตั้งตำแหน่งนี้มานานแล้ว เจดอน ซานโชปีกของดอร์ทมุนด์ต้องการย้ายไปร่วมทัพแมนยูไนเต็ดก่อนตลาดปิด 5 ตุลางานนี้จึงต้องงัดไม้ตายเพื่อบีบให้เสือเหลืองปล่อยเขาไปร่วมถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด เจดอน ซานโชปีกของดอร์ทมุนด์ไม่ได้ป่วยและไม่ได้มีรายชื่ออยู่ใน 20 ขุนพลชุดเดินทางไปแข่งขัน DFL Super Cup ที่เจอกับบาเยิร์นมิวนิกที่อาลีอันอารีนาและได้บินไปเมืองมิวนิกตั้งแต่วันอังคารที่ 29 กันยา โดยที่สโมสรอ้างถึงเรื่องระบบทางเดินหายใจว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เจ้าตัวไม่สามารถเดินทางมาได้ อย่างไรก็ตามสื่อของนอร์เวย์ก็อ้างว่าที่ซานโชไม่ได้เดินทางไปด้วยและไม่มีรายชื่อในทีมเพราะอดีตปีกแมนเชสเตอร์ซิตี้รายนี้พยายามจะเร่งรัดให้มีการย้ายทีมไปยังถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดโดยซานโชได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางปีศาจแดงไปแล้วในสัญญา 5 ปีแต่เสือเหลืองยังคงยืนยันว่าปีกวัย 20 จะยังไม่ย้ายทีมจนกว่าจะได้ค่าตัว 108 ล้านปอนด์ตามที่เรียกร้องและกำหนดเส้นตายไว้ตั้งแต่เมื่อวันที่ 10 สิงหา แม้จะกำหนดเส้นตายไว้แบบนั้นแต่ความจริงคือ การเจรจาต่อรองยังคงมีความต่อเนื่องและยังสามารถทำข้อตกลงได้ทั้งนี้หลังจากสโมสรล้มเหลวในการเจรจาตัวนักเตะก็ต้องการที่จะจัดการกับดีลนี้ด้วยตัวเองและดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะใช้กลยุทธ์ที่คล้ายกับตอนที่เขาเตรียมตัวเพื่อย้ายออกจากแมนซิตี้ไปยังดอร์ทมุนด์เมื่อปี 2017 ซึ่งตอนนั้นในที่สุดเป๊ปก็ตกลงที่จะให้เขาย้ายออกจากทีมขณะที่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็พังทลายลง เป็นที่เชื่อกันว่าแมนยูได้ยื่นข้อเสนอสำหรับซานโชที่ 91 ล้านปอนด์ไปเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาแม้จะยังคงมีความสับสนว่าการเสนอราคาดังกล่าวจะถูกส่งไปยังดอร์ทมุนด์โดยตรงหรือผ่านคนกลาง แต่ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดค่าตัวดังกล่าวก็ดูจะไม่ตรงกับที่ดอร์ทมุนด์ร้องขอและก็ถูกปฏิเสธกลับมาอย่างไรก็ตามแหล่งข่าวอ้างว่าโซชายังคงติดต่อกับซานโชเป็นประจำและทั้งคู่ได้พูดคุยกันอีกครั้งในสัปดาห์นี้ ทั้งนี้เวลาของแมนยูใกล้หมดลงแล้วสำหรับการนำนักเตะเข้าสโมสรโดยคาดว่าอเล็กซ์เตลเลสแบ็กซ้ายจากปอร์โตจะย้ายมาร่วมทีมก่อนตลาดปิดแต่ยังคงมีการเกลี่ยงเรื่องของค่าตัวเพราะปอร์โต้ขอ 18 ล้านแต่แมนยูให้แค่ 12 ล้าน มีรายงานจากสกายสปอร์ตอิตาเลียระบุว่าปีศาจแดงที่กำลังมองหาตัวริมเส้นฝั่งขวาให้ทันเส้นตาย 5 ตุลานี้หลังจากหมดหวังเจดอนซานโชของดอร์ทมุนด์ ซึ่งพอหันมาหาช้อยรองอย่างเคียซ่าดิวแรกเสนอยืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาดไปยังอาเตมิโอฟังคีก็ถูกปฏิเสธทันที แต่ล่าสุดอาจเปิดโต๊ะเจรจารอบใหม่เพราะทราบว่าฟิออเรนติน่ากำลังจีบกาเยคอนปีกจอมเก่าสัญชาติสเปนที่หมดสัญญาจากนาโปลีและตอนนี้ยังไร้สังกัด ดาวเตะวัย 33 ลงรับใช้อาซูล่ากว่า 349 นัดทำไป 82 ประตู 78 แอสซิสต์จากทุกรายการนับตั้งแต่ย้ายมาจากเรอัลมาดริดเมื่อกรกฎาคมปี 2013 หากฟิออเรนติน่าคว้ากาเยคอนสำเร็จก็พร้อมขายเคียซ่าในราคา 40 ล้านปอนด์โดยนอกจากแมนยูแล้วทางยูเว่ก็หมายตาเช่นกัน โอโชโกสื่อของโปรตุเกสตีข่าว ปอโต้ไม่ถูกใจข้อเสนอที่แมนยูยื่นขอซื้ออเล็กเตเรสแบ็กซ้ายของทีมจนถึงขั้นไม่แม้แต่จะตอบกลับไปทางปีศาจแดงเลยโดยเชื่อกันว่าแมนยูให้ค่าตัวต่ำกว่าที่ปอโต้ตั้งไว้6ล้านปอนด์ FC ปอโต้สโมสรดังแห่งศึกลีกโปรตุเกสไม่พอใจกับข้อเสนอที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นขอซื้ออเล็กซ์เตเลสแบ็กซ้ายของพวกเขาจนถึงขั้นไม่แม้แต่กระทั่งติดต่อกลับไปหาปีศาจแดงด้วยซ้ำตามรายงานของโอโชโกสื่อดังแดนฝอยทอง เตเลสเป็นหนึ่งในเป้าหมายการเสริมทัพของแมนยูไนเต็ดในช่วงที่ผ่านมาหลังจากลุคชอมักจะมีปัญหาด้านการบาดเจ็บอยู่เรื่อยๆส่วนเบรอนวิลเลียมก็ยังอายุน้อยก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าดาวเตะบราซิเลียนอยากย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากๆและได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทีมดังอังกฤษได้แล้ว เคยมีรายงานระบุว่าแมนยูยื่นข้อเสนอขอซื้อเตเลสเป็นครั้งแรกไปแล้วโดยให้ค่าตัว12ล้านปอนด์แต่มันก็ต่ำกว่าที่ปอโต้ต้องการโดยทีมดังจากโปรตุเกสตั้งค่าหัวเอาไว้ที่18ล้านปอนด์ โดยสาเหตุที่แมนยูให้ค่าตัวแค่นี้ก็เป็นเพราะมองว่าเตเลสเหลือสัญญากับปอโต้ถึงซัมเมอร์ปีหน้าเท่านั้นทำให้ถ้าเกิดปอโต้ไม่รีบขายแล้วก็เตเลสก็อาจจะย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวได้เมื่อถึงซัมเมอร์ปีหน้าแต่เขายังสามารถเจรจาเรื่องย้ายทีมแบบฟรีๆล่วงหน้าได้ตั้งแต่เดือนมกราคมนี้เลยอย่างไรก็ตามปอโต้ก็ไม่พอใจกับข้อเสนอที่ว่าจนไม่ยอมตอบกลับไปทางแมนยูด้วยซ้ำ โดยตลาดการเสริมทัพจะปิดตัวในวันจันทร์ที่5ตุลาคมนี้แล้ว ท็อตแนมฮอสเปอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและฟูแล่มจัดปาร์ตี้แห้วกระป๋องเพราะทั้ง3ค่ายที่อยากได้ลายเซ็นมิลานซิคิเนียเซนเตอร์แบ็กจากอินเตอร์ต้องชวดแน่นอนแล้วเนื่องจากผู้บริหารงูใหญ่เปลี่ยนท่าทีขอเก็บไว้ใช้งานเอง ก่อนหน้านี้สคีเนียคล้ายๆว่าจะไม่อยู่ในแผนงานของอันโตนิโอคอนเต้จนหลุดสำรองในแมตช์พ่ายฟิออเรนติน่า4-3 เมื่อสุดสัปดาห์แต่ก็กลับมาได้ในแมตช์ถล่มเบเวเนโต5-2 ล่าสุดผู้อำนวยการสโมสรเนรัสซูรี่ปิเอโร โอซิลิโอแสดงความชัดเจนว่าแข้งวัย 25 ปีจะอยู่กับทีมแน่นอนหลังปิดตลาดซื้อขาย 5 ตุลานี้ ตลาดซื้อขายเหลืออีกแค่ไม่กี่วันเราจะดึงคนที่ต้องการเข้ามาอันที่จริงก็เหลืออีก 2-3 จุดเท่านั้นที่ต้องให้สะสาง ผมเคยกล่าวไปก่อนหน้านี้แล้วว่าสคีเนียยังมีสัญญากับเราที่ผ่านมายังไม่มีข้อเสนอที่น่าสนใจมายังสโมสร อีกทั้งนักเตะไม่ใช่คนที่พร้อมจะถูกจำหน่าย ก็ย้ำไปหลายรอบแล้วก็คงไม่มีอะไรต้องชี้แจงความจริงคือเขายังอยู่ที่นี่ต่อไป นั่นทำให้ทั้ง3สโมสรต้องไปล่าเซนเตอร์แบ็กคนอื่นต่อไปโอกาสเป็นไปได้ก็เช่นซามูเอล อุมติตี้ของบาร์เซโลนาหรือคาดิดูคูลิบาลีของนาโปลี โอเลกุนนาร์ โซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดใจว่าเตรียมมอบโอกาสลงสนามให้กับดอนนี่ ฟานเดอเบกมากขึ้นในศึกพรีเมียร์ลีกหลังจากที่ผ่านมาสัมผัสเกมน้อยมากแต่ทั้งนี้ไม่เกี่ยวว่ามีแรงกดดันจากที่ปรึกษาหรือตัวแทนนักเตะแต่อย่างใด ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเอเย่นต์ของฟานเดอเบกไม่พอใจแมนยูที่ให้โอกาสมิดฟิลด์คนใหม่ลงสนามน้อยเกินไปในช่วงเวลาที่ผ่านมาหลังย้ายมาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมในราคา 40 ล้านปอนด์ กระทั่งฟุตบอลคาราบาวคัพรอบ 4 ที่ถล่มไบรตัน 3-0 ดาวเตะดัชได้ลงเล่นตัวจริงในตำแหน่งกองกลางตัวรุกจากนั้นโดกไปยืนทางซ้ายได้อย่างไม่เคอะเขิน จนสร้างความประทับใจให้กับบอสวัย 47 ปีถึงขั้นยกให้เป็นอีกหนึ่งฟันเฟืองสำคัญของเขากับขุมกำลังเลยทีเดียว หมอนั่นเป็นคนที่มีกลิ่นฟุตบอลและความเชี่ยวชาญด้านแท็กติกสูงมาก คงเพราะด้วยถูกบ่มเพาะความรู้จากระบบของอาแจ็คฝึกแท็กติกสไตล์บอลดัตเข้าใจศาสตร์ฟุตบอล ที่ผ่านมาน่าจะโดนเคี่ยวเข็นจนตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต เขาเป็นผู้เล่นที่ยืนกองหน้าฝั่งซ้ายได้ในรูปแบบที่แตกต่างจากแดเนียลเจมส์หรือมาคาร์แรชฟอร์ดที่ชอบปักหลักริมเส้นแต่เคสดอนนี่จะหุบมาอยู่ด้านในมากกว่า พยายามหาที่ว่างเหมาะๆรับบอล